สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 อสมท ร่วมกับบริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร่ บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ตอน คีรีสรรพยา ป่าแห่งปราชญ์
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วขอรับมะอึกจะเป็นลมล้มตายแล้วขอรับ
โอ้ยฉันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันเนอะ
แข็งใจกันอีกหน่อยสิครับ ถ้าเราไม่รีบหาที่นอนพอตกกลางคืนอาจจะมีสัตว์ร้ายมารุมกินโต๊ะเราก็ได้นะครับ
ฮะอะไร
ฮะ
กระทิงแรดมาแล้วขอรับนี่แล้ว
เอา วิ่งไปนู่นเลยเดี๋ยวรอพี่เบิร์ดด้วยรอก่อนโอ้ยไปซะไกลเลยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวอะไรอะหัวใจแทบจะลอยออกจากปากวิ่งนำหน้าตัวไปแล้วอะ
โอ้ย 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 เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันครับแต่ฟังเสียงแล้วน่าจะเป็นสัตว์ใหญ่นะครับ
ฮะ
เฮ้ยอีกแล้วอะไรกึกกึกข้างข้างข้าง ตามมาฮะตัวนี้เดียวแค่นี้เองเหรอโอ้ย
โธ่เอ้ยแค่นกฮูกเองขอรับ
ฮะเฮ้โอ้โหยว้าว อลังการมากที่นี่
โอ้โหหลวงพี่ขอรับพวกเราเจอเมืองแล้วขอรับ
นั่นสิดูเหมือนจะมีผู้คนอาศัยอยู่นะ
ฮะ
โอ้ยค่อยๆนะค่อยๆเอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยว้าย เจอแล้ว เฮ้ยนี่เอาดื่มซะดื่มซะ ดีขึ้นแล้วใช่ไหมไปเดินต่อว้ายไม่น่าเชื่อ รีบไปเถอะเร็วๆ
นี่โพรงอันใดอะขอรับพี่เบิร์ด
ไม่รู้เหมือนกันเลยอะเฮ้มีหยดน้ำด้วย
ฮะไหนขอรับมะอึกขอชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา
เตี้ย ใหญ่คมจังเลยขอรับ
เฮ้ อืม อืม นี่อาจจะเป็นน้ำสมุนไพรนะ
หาเป็นยาเหรอเจ้าคะ
พวกท่านเป็นผู้ใด
ฮะเฮ้ยโอ้โห
อุ้ยใครอะ โอ้
ชีวิตคนดังจอกแหนที่ไร้รากทำได้อย่างมากแค่ไหลไปตามน้ำพวกท่านมาจากที่ใดให้กลับไปยังที่นั่นนี่คือสัจธรรม
คือ
ดูพวกท่านเหมือนมีปัญหาเชิญเก็บไว้ให้รกอกเรื่องของพวกท่านคือเรื่องของพวกท่านที่นี่ไม่ต้อนรับคนแปลกหน้าเชิญ
พวกผมมาจากบ้านคลองพุทธกำลังหลงทางหาทางออกจากป่านี้นะครับพร้อมสำรวจว่าสถานที่นี้คือที่ใดกันแน่
ที่นี่ไม่ใช่ดวงจันทร์ไม่มีอันใดให้สำรวจเชิญ
โถ่เอ้ยฟังคนอื่นเขาพูดบ้างได้ไหม
โยมจี๊ดนี่แม่เจ้าของสถานที่ไม่อนุญาตเราก็ไม่ควรอยู่นานไปกันเถอะเฮ้ยโถ่เอ้ยงกเฮ้ย
เซ็งมาก
คนในชุมชนนี้ดูมีมิจฉาทิฏฐิใช่ไหมขอรับหลวงพี่ยาย
ฮะ
เฮ้ยมะอึก
อุ้ยมาอึก อุ้ยตายแล้วมะอึกเป็นไงบ้างอะมะอึก
เฮ้ย น่าจะโดนสัตว์มีพิษกัดนะครับ
ฮะ
ทำไงดีครับหลวงพี่
จะ
ธรรมชาติมีสมดุลในตัวที่ใดมีพิษที่นั่นก็มียาถอนพิษ อ๋อฮะนึกได้แล้วอาตมาคิดว่าน้ำจากต้นไม้ยักษ์ต้นนั้นน่าจะรักษามะอึกได้แต่พวกเขาจะให้เราดื่มเหรอครับ
ใช่ใช่พวกนั้นยิ่งไม่ต้อนรับแขกแปลกหน้าอยู่ด้วย
ชีวิตคนสำคัญกว่าไม่ว่าอะไรต้องลองดูก่อนหวังว่าพวกเขาจะเห็นแก่ชีวิตคน เฮ้ท่าทางจะปลอดคน ค่อยๆย่องเข้าไปนะว้าย เฮ้ยเจอจนได้
อุ้ย เต็มเลย
สายันตะวันลับแม้วิหกยังกลับรัง
วิหกกลับหลังกลับไปทางไหน
พวกท่านใหญ่ไม่กลับบ้าน ยังอาจหาญขโมยของของผู้อื่น
เด็กคนนี้ถูกสัตว์มีพิษกัดอาจจะตายได้นะครับ
ความตายบ้างหนักดังขุนเขาบ้างเบาเหมือนขนนกใครบ้างที่ไม่ตายน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นของมีค่าห้ามคนภายนอกดื่มผู้ละเมิดต้องโดนจับขังคุกแพทริกนำคนพวกนี้ไปขังคุก
ขอรับท่านโซติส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 
พูดใจร้าย
ขังคุกเถอะนะขังคุกไม่เจ็บหรอกขังคุก
อย่าชูนะ โอ้ย
ตายแล้วมะอึกยังไม่ฟื้นเลยอ่ะมีไข้สูงด้วยทำไงดีเจ้าข้าหลวงพี่
อืม อ๋อฮะเสียงอะไร เฮ้ย
ยาลู ฉันชื่อมาร์กี้ เป็นลูกสาวของท่านโซติส ผู้นำสูงสุดของเมืองนี้
อ๋อเจ้าคนเย่อหยิ่งที่ไล่เราเหมือนหมูเหมือนหมานั่นเองอะ
เพื่อนของท่านไม่สบายรีบดื่มนี้เข้าไปก่อน
โห มาแล้วมะอึกเอาละอ้าปากนะแล้วก็ค่อยๆดื่มอย่างนั้นดีมากเดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วเห็นหรือเปล่า จากตาลอยๆ กลายเป็นตาวิกเลย
โอ้โหนี่มันน้ำอะไรอ่ะดื่มปุ๊บอาการดีปั๊บ
นี่คือน้ำจากต้นไม้ต้นนั้นคนในคีรีสัพยาเรียกว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์มีสรรพคุณรักษาโรคนานาชนิดแต่ต้องรีบดื่มหลังจากที่น้ำหยดลงมาจากต้นไม่เช่นนั้นฤทธิ์ยาจะหายไปอ่ะพวกท่านคงหิวกันแล้วทานผลไม้นี้ก่อนสิ
ดีเลย ขอบคุณมากนะมาร์กี้นิสัยคุณต่างจากคุณพ่อคุณจริงๆเลย
ขออภัยแทนท่านพ่อด้วยชุมชนนี้จะเย็นชากับคนภายนอกและนับถือผู้มีปัญญา ทุกวันตอนบ่ายจะมีการประลองปัญญาผู้ชนะในแต่ละวันจะได้รับการยอมรับจากคนในชุมชนถ้าพวกท่านอยากจะออกจากคุกนี้ก็ต้องชนะการประลองให้ได้
มีความหวังแล้วนะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องปัญญามะอึกไม่แพ้ผู้ใดอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
ยาลูนับทุกสรรพสิ่งปัญญามาเป็นที่หนึ่งผู้ใดมีปัญญาผู้นั้นครองทุกสิ่งนี่แหละนะคือสัจธรรมการประลองปัญญาในวันนี้เริ่มต้นขึ้นได้
ประเดี๋ยวก่อนพวกเราขอเข้ารับประลองด้วยขอรับ
ใช่แล้ว
พวกท่านหรือถ้าอยากอับอายขายหน้าก็ไม่ว่ากันแพทริกไปนำตัวพวกนั้นลงมา
ขอรับท่านโซติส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 
ท่านไหนจะประลองกับกระผมขอรับ
ข้าเอง อยู่นี่ยาลูข้ารีบไม่ไปแห่งยองยองเหลาให้เกียรติเด็กน้อยทั้งกองเชิงทัง
เหตุใดไก่บางตัวถึงไม่ออกไข่เอ่ย
แปวอึ้งกันนะโอ้
คำถามเด็กเล่นอะไรกันเนี่ย
คำถามแบบนี้ไม่ใช่การประลองปัญญาแล้ว
คำถามเยี่ยงใดก็คือคำถามเหมือนกันนี่คือสัจธรรมนะขอรับ
อึ้งกิมกี่เลย
ไม่รู้คำตอบใช่ไหมขอรับเย้มะอึกชนะแล้ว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 
ข้าตอบได้ ยาลูข้ากาโมเจ้าแห่งปรัชญากุกรู
ปรัชญากุกกูคืออะไรเฮ้ย
กุกรูไก่บางตัวที่ไม่ออกไข่เพราะเป็นไก่ตัวผู้ใช่ไหมกุกรู
อ๋อ ถูกต้องนะขอรับ
ตาข้าบ้างนะกุกรู มีไก่อยู่ตัวหนึ่งถูกฟักและเลี้ยงโดยแม่นกอินทรีคิดว่าตัวเองเป็นนกอินทรี พอโตขึ้นมาลูกนกอินทรีตัวอื่นก็หัดบินแล้วก็บินได้มีแต่ไก่ตัวนี้ที่ยังบินไม่ขึ้นสักทีมันพยายามทุกอย่างกระทั่งลดน้ำหนักให้ตัวผอมลองบินแล้วบินอีกจนสุดท้ายมันก็บินได้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ถึงสิ่งใด
ไก่บินได้เหรอ
เกือบจะถูกแล้วกุ๊กรู
ถ้ามีมานะความพยายามเราสามารถทำในสิ่งที่เหลือเชื่อได้
ใช่แล้วและข้าขอเพิ่มเติมว่าไก่นั้นสุโก้ยสุดยอดที่สุดนะกุ๊กรู
ถึงรอบอาตมาถามบ้างมีนกอินทรีถูกฟักและเลี้ยงโดยแม่ไก่คิดว่าตัวเองเป็นไก่
เอ๊ะเรื่องนี้คุ้นๆฮะ
อยู่มาวันหนึ่งอินทรีที่ถูกไก่เลี้ยงนี้เห็นนกอินทรีตัวใหญ่บินเด่นเป็นสง่าบนท้องฟ้าจึงถามไก่ตัวอื่นว่านั่นคือสิ่งใด ไก่ตัวหนึ่งตอบว่านั่นคือพญาอินทรีเจ้าแห่งนภาพญาอินทรีอยู่แต่บนฟ้าส่วนพวกเราไก่กระจอกมีสิทธิ์เพียงเดินดินอย่าได้คิดโบยบินเหินเวหา นกอินทรีที่ถูกเลี้ยงโดยไก่ก็เข้าใจตามนั้นนานเข้าก็แก่ตัวลงไปอย่างไก่และสุดท้ายก็ตายไปนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ถึงสิ่งใด
จงอยู่เยี่ยงไก่ดีที่สุดกุ๊กรู
เกิดเป็นอินทรีก็กลายเป็นไก่หลายนะ
ไม่มีผู้ใดตอบได้หรือ ไม่รู้เลย ว่าคิดไงคิดไม่ออกสมองน้อย ว่าย
ท่านนักบวชว่าคนที่มีศักยภาพแต่ไม่รู้ต้องทำเช่นใด ทำให้ชีวิตต้องจมปลักเยี่ยงนั้นหรือข้าคิดว่านกอินทรีตัวนั้นคือผู้ไม่มีปัญญาตั้งหากคนเราถูกแบ่งชั้นด้วยปัญญาพวกที่ไม่มีปัญญาจึงต้องลงมือทำตามคำสั่งของผู้มีปัญญานี่แหละหนาคือสัจธรรม
โยมผิดแล้วไม่ว่าโยมจะเป็นไก่หรือโยมจะเป็นอินทรีถ้าโยมอยากบินโยมก็บินได้ปัญญานั้นยิ่งใหญ่แต่เหนือกว่านั้นก็คือการปฏิบัติ
อุ๊ยอุ๊ย
เอาไฟไหม้
ท่านโซติสแย่แล้วขอรับไฟไหม้ถึงบ้านท่านแล้วขอรับ
จะกลัวอะไรแค่ไฟป่าธรรมดาต้นไม้มีความชื้นปล่อยไว้เฉยๆเดี๋ยวไฟก็หลับไปเองอ่ะแหละ
แย่แล้วอันนี้จังมาร์กี้อยู่ในบ้านด้วยแพทริกรีบไปช่วยนางออกมาเร็ว
โอ้ยจริงด้วยตายแล้วคุณหนูมาร์กี้ที่รักของแพทอย่าเป็นอันใดไปนะขอรับ
ไปเร็วเข้า
เร็ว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 
แล้วก็ต้องใช้นี่เลย
เอามาช่วยกันมาคนละไม้คนละมือเอาสิ
มาช่วยกัน นี่แน่ ส่งมา
ส่งไป
ส่งมาเอาละ
ส่งมาขอรับ
นี่แน่
ปล่อยไว้เฉยๆเดี๋ยวมันก็ดับ
จะเร่งแรงไปใหญ่ไปเดี๋ยวไฟมันก็ดับเองอยู่ลี่
เมื่อเกิดเหตุร้ายต้องรีบตั้งสติแล้วลงมือแก้ไขไม่ใช่ดีแต่พูดแต่ไม่ลงมือทำบ้านเรือนของโยมเกือบจะไหม้เสียหายหมดแล้ววิธีทำให้ปัญญาความคิดเป็นความจริงคือการปฏิบัติลงมือทำพวกโยมมีปัญญาแต่ไม่ลงมือทำก็เหมือนนิทานเรื่องนกอินทรีแต่ถูกเลี้ยงมาอย่างไก่ถ้าไม่พยายามบินเป็นอินทรีก็คงอยู่เยี่ยงไก่ต่อไป
ไม่ว่าเช่นใดก็ต้องขอบคุณพวกท่านที่ช่วยดับไฟไม่ฉะนั้นลูกสาวข้าอาจจะเป็นอันตรายได้โทษที่พวกท่านขโมยน้ำศักดิ์สิทธิ์แฟนยกเลิกไปก็แล้วกัน
เยี่ยมเลย ถ้างั้นเราก็ไปกันเถอะนะ
เขายังชั่ว
ดีจังเลย
นักบวชคนนั้นน่าสนใจไม่รู้ว่ามีจุดมุ่งหมายอันใดกันแน่เจ้าจงจับตาดูเอาไว้ตลอดเวลา
โอ้จับตา จับตา จับตาไว้ตลอดเวลาแล้วมันจะมองเห็นหรือขอรับท่านโซติส
กลุ้มใจ
ปล่อยได้ยังครับ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไปทำให้ใจเริงรื่นสุขกันเถิดดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่นชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน